สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม เรามาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์กันแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมเนี้ย จะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภมีไหม และตัวเลขนำโชคจะได้เลขอะไรนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์ อย่าลืมกด Like กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะ หรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน มาดามกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่สามอยู่นะคะ เอ่อ เดิมทีเนี่ยว่าจะเปิดสอนในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ แต่ตอนนี้มาดามเลื่อนออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าโควิดระบาดแรงมาก คงไม่มีใครกล้ามาเรียน แล้วก็สมาคมก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะให้ ให้อาจารย์ไปสอนตรงนั้นเท่าไหร่นัก มาดามก็เลยคิดว่าเราเลื่อนไปดีกว่า ก็ว่าจะไปเปิดสอนในเดือนมิถุนายน แต่ยังไม่กำหนดวัน ใครสนใจทัก inbox มาคุยรายละเอียดกับมาดามได้นะคะ วันนี้มาดามเห่อไพ่ชุดใหม่ค่ะ เพิ่งซื้อมา ก็เลยเอามาพยากรณ์แทนโดมิโน เราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักแรกของเดือนจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภ และเดี๋ยวมาดามก็จะให้ตัวเลขนำโชค ห้าหมายเลขนะคะ สำหรับเรื่องตัวเลขนำโชคใครที่ เอ่อ ได้ไปแล้ว แล้วมีโชคมีลาภ อย่าลืมทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ของมาดามด้วยนะคะ เพื่อที่จะส่งผลให้คุณได้มีโอกาสถูกอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรา เราได้โชคลาภจากอะไรเราก็ควรตอบแทนเขาด้วยการที่ว่าทำบุญใส่บาตรอุทิศให้ครูบาอาจารย์ของมาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะว่าการงานการเงินความรัก สุขภาพ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะมีไหมนะคะ ค่ะ ตัวเลขนำโชคนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็มี เจ็ดศูนย์แปดหกหนึ่ง นะคะ ก็ขึ้นแล้วขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนะ แต่ละบุคคลนะคะ ไม่ต้องดราม่า เพราะว่าใครทำบุญมากก็ได้มาก ใครทำบุญน้อยก็ได้น้อย ดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์การงานของคุณเป็นอย่างไร การงานของคุณได้สิบถ้วย สิบถ้วยในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ งานของคุณเป็นงานระบบครอบครัว หรือว่าทำงานเป็นช่วงของการที่ทำงานเพื่อครอบครัว อยากเห็นครอบครัวมีความสุขตรงนั้นได้สิบถ้วยเป็นไง งานคุณดีนะคะ ได้รับความรักความเมตตา เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของคุณมองเห็นคุณเหมือนเป็นเสมือนหนึ่งคนในครอบครัว เพราะฉะนั้น เรียกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอน งานที่เข้ามาหรือไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัว ถ้าธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะทำงานในระบบครอบครัว หรือในกงสี หรือถ้าทำงานธุรกิจส่วนตัวที่เป็นของตัวคุณเอง คุณก็จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนในครอบครัว อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือถ้าคุณทำงานประจำเป็นงานที่เอ่ออยู่ในองค์กรต่างๆ คุณก็อาจจะได้รับความรักความเมตตาจากหัวหน้าจากเจ้านาย เสมือนหนึ่งคุณเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ สิ่งนี้ที่บอกเนี่ยสำหรับคนวันจันทร์คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ดังนั้นเวลาที่คุณทำงาน หรือการกระทำหรือพฤติกรรมของคุณมันส่งผลทำให้เจ้านาย หัวหน้างานของคุณ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารัก ดูเป็นคนมีมิตรไมตรีที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อ่อนน้อมถ่อมตนที่ทำอยู่ควรทำต่อไปนะคะ จะส่งผลทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการเงิน การเงินได้ Temperance นะคะ ได้ <coughs> Temperance บอกถึงว่า การเงินน่ะเข้ามาอย่างรวดเร็วมีเงินไม่ขาดมือนะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะต้องคือเก็บเงินไม่อยู่เอาง่ายๆสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักแรกเนี้ยเงินเข้ามาปุ๊บก็มีเรื่องที่จะต้องจ่ายออกไปปั๊บมันเป็นช่วงที่จะต้องเปลี่ยนมือ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าอยากจะเก็บเงินอยู่คุณต้องซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บ ถ้าสำหรับใครบางคนบอกว่าซื้อไม่ทันน่ะค่าใช้จ่ายมันมายืนคอยท่าก็ยังดีกว่าที่มีค่าใช้จ่ายมายืนคอยท่าแล้วเราไม่สามารถที่จะใช้ที่จะหาเงินมาจ่ายได้ แต่ในที่เนี้ยเราสามารถที่จะหาเงินมาจับจ่ายใช้สอยได้ เพียงแต่ว่าหาเงินแล้วจะคิดเก็บเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันคงยาก เราต้องเข้าใจสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ว่าโควิดมันมา ถ้าเรามีเอ่อถ้าเรามีโอกาสที่จะมีงานมีเงินเข้ามาแล้วทำให้เราไม่ต้องถึงขั้นเดือดร้อนไปเป็นหนี้เป็นสินใครก็ถือว่าโชคดีของคุณที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นนะอย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปมองหาเรื่องเงินเก็บเอาให้ชีวิตเราในช่วงปีเนี้ยนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็สะบักสะบอมแล้วยังจะมาเจอโควิดรอบที่สามซึ่งมันรุนแรงยิ่งกว่ารอบแรกอีก มันก็จะส่งผลทำให้ ใครที่รอบแรกโดนแล้วยังมีเงินทุนสำรองที่จะจับจ่ายใช้สอย เอ่อในช่วงที่เขาล็อกดาวน์ได้ พอรอบรอบที่สองมายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยรอบที่สองก็มาแต่ก็ยังดีที่มันยังไม่หนัก แต่รอบที่สามเนี่ยเรียกว่าทุกคนไม่ทันตั้งตัวไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ คิดว่ามันก็คงจะเหมือนรอบที่รอบแรกกับรอบที่สองพอมาตูมเดียวมันหนักบางคนเนี่ย เงินเก่าใช้ไปหมดแล้วก็มียังไม่ทันได้เก็บขึ้นมาใหม่เลย มันก็กลายเป็นว่าเขาทรุดหนักก็มีก็มีนะคะ บางทีเขาย่ำแย่ไปเลยบางทีเขาเครียดหนักไปเลย แต่สำหรับบางคนที่รู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้ หรือมันไม่เหลือเก็บก็จริงแต่รู้จักใช้ให้มันไม่ต้องเดือดร้อนถึงขั้นที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เพราะถ้าถ้าในยุคนี้กู้หนี้ยืมสินบอกได้เลยว่าใช้จ่ายคืนเขายากมากจริงๆ แล้วบางทีถามว่าเจ้าหนี้เขาจะเข้าใจเราไหม เขาเองเขาก็อาจจะเดือดร้อนเหมือนกันเหมือนเรานั่นแหละ ต่อให้เขามีเงินมาให้เรายืมก็จริง แต่เขาก็หวังดอกเบี้ยที่จะกินจากเรานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะทางที่ดีไม่ไปเป็นหนี้ใครจะดีกว่านะคะ เราก็มาดูถึงว่าถ้าการเงินแล้วเนี่ยมีมีมีเงินให้เปลี่ยนมือออกไปได้ก็ถือว่าไม่เดือดร้อนนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เรามาดูว่าความรักนะคะ ความรักได้เก้าดาบ ได้เก้าดาบในที่นี้เรามาดูว่า สำหรับคนโสด คนโสดจะเป็นยังไง ความรักสำหรับคนโสดในที่นี้ก็คงยังจะต้องโสดต่อไปก่อน เพราะคุณเองเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวนะคะ แล้วก็จินตนาการสูง ดังนั้นเวลาที่มีคนเข้ามาคุณจะหวาดระแวง คุณจะกลัวไปหมด คุณไปจมปักอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ ที่คุณเคยมีความเครียด หรือมีความผิดหวัง หรือมีความ เอ่อเจ็บปวดกับความรักในครั้งเก่าแล้วคุณจะเอามาลงกับในครั้งใหม่ด้วยการที่เรียกว่าพอมีคนเข้ามาแล้วคุณจะกลัวคุณจะหวาดระแวงคุณจะคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะคิดไปว่าเขาจะเหมือนคนเก่าที่เคยทำให้เราเจ็บหรือเปล่ามันจึงทำให้คุณมีคู่ได้ยากสำหรับคนที่ยังโสดอยู่แต่สำหรับใครที่มีคนคุยหรือมีคู่ครองแล้วเรามามองตรงคนที่มีสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วนะคะยังไม่ถึงขั้นที่ว่าอยู่กินด้วยกันสำหรับการที่มีคนคุยในช่วงนี้บอกได้เลยว่าเราอย่าไปคิดเราอย่าไประแวงเขามากจนเกินไปจนบางทีเนี่ยตัวเราเองเก็บมาเครียดเองและไอ้สิ่งที่เราเก็บมาเครียดเนี่ยมันมาจากความมโนของเราทั้งนั้นมันอาจจะมีความจริงส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่เหลือคือมโนของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ความจริงเราต้องถามแต่การที่ถามไม่ใช่ไม่ใช่ใช้อารมณ์ถามนะเราจะต้องถามกันอย่างเหตุผลหรือไม่ก็มีการตะล่อมถามแบบอ้อมๆที่บางทีเขาอาจจะรู้แต่เขาก็แบบว่าไม่สามารถว่าอะไรเราได้ให้มันรู้สึกว่ามันไม่น่าเกลียดไม่ใช่เป็นการจี้ถามแบบแรงๆนะคะค่อยๆตะล่อมถามแล้วก็เราเราหาความจริงดูว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเรามโนไปเองหรือมันคือความจริงถ้าเกิดว่ามันมีความจริงปนอยู่ในนั้นเราก็คุยกันว่าให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อเราได้ไหมหรือเพื่อความสุขของเราสองคนได้ไหมถ้าทำได้ก็ถือว่าเขารักเราเราก็สานต่อแต่ถ้าเขาทำไม่ได้เขารักตัวเขาเองมากกว่าคุณก็ต้องพิจารณาด้วยตัวคุณเองนะคะเพราะว่าจะให้หมอดูชี้แนะเดี๋ยวเวลาคุณดีกันก็จะมาด่าหมอดูเปล่าๆใช่ไหมคะเพราะนั้นอยู่ในดุลพินิจและวิจารณญาณของคุณแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องเรื่องเครียดต่างคนต่างก็มีเรื่องเครียดแล้วก็อย่าเอาความเครียดที่คุณอาจจะมีเรื่องเครียดจากที่ทำงานเรื่องเครียดจากธุรกิจส่วนตัวเรื่องเครียดจากการเงินต่างๆนานาเนี่ยเอามาลงด้วยการด่าอีกฝ่ายหนึ่งทะเลาะกับอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ฉันเครียดอยู่อ่ะฉันไม่รู้จะหาทางระบายอารมณ์กับใครอันนั้นไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเครียดบางทีเขาก็อาจเครียดแต่เขาอาจจะที่อาจจะไม่แสดงออกไม่ได้ระบายออกกับเราแต่เราเครียดเรากลับไประบายออกเหมือนเรายิ่งไป เอ่อเพิ่มความเครียดให้กับเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรจับเข่าคุยกันในฐานะของคนครอบครัวเดียวกันจะส่งผลทำให้ชีวิตมีความสุขได้มากขึ้นค่อยๆช่วยกันคิดค่อยๆช่วยกันแก้ปมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่แล้วจะทำให้ชีวิตคู่เดินไปได้อย่างสวยงามนะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพ ได้สิบไม้เท้านะคะได้สิบไม้เท้าสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ก่อนอื่นเลยก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องปวดหลัง คุณจะต้องปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่มากๆ อาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าการนั่งทำงานมากเกินไป การเป็นออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าเป็นเพราะความเครียดได้ด้วยนะ สิบไม้เท้าหมายถึงว่าคุณอาจจะมีเรื่องคิดเครียด แล้วมันสะสมเรื่องเครียดเนี่ยบอกได้เลยนะ มันส่งผลไปได้หลายๆอย่างเลยทีเดียว คุณอาจจะไปเกี่ยวกับระบบประสาททุกๆส่วนในร่างกายของคุณ ถ้าคุณเครียดมากๆ มันจะไปแปรปรวน มันจะไปรวนอยู่ข้างในโดยที่เรามองไม่เห็น แล้วจุดบกพร่องข้างในของคุณ มันมีจุดไหนเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้ เพราะเขาหลบอยู่ข้างใน อวัยวะข้างใน เราไม่สามารถมองเห็นได้ เมื่อความเครียดเข้าไปกระตุ้น อวัยวะส่วนที่กำลังเริ่มบกพร่อง มันก็จะส่งผลอย่างเช่นบางคนก็ทำให้เป็นโรคเบาหวานได้ เพราะจะมาจากความเครียด บางคนก็ทำให้เป็นโรคหัวใจได้ มันก็มาจากความเครียดหรือเป็นความดันได้ บางคนก็กลายเป็นโรคเป็นเกี่ยวกับระบบประสาทที่ทำให้คุณนอนไม่หลับ แล้วคุณก็หาสาเหตุไม่ได้ แต่จริงๆลึกๆในจิตใต้สำนึกของคุณมีความเครียดอยู่ พอเวลาเรานอนไม่หลับแล้วเราบวกกับความเครียดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วมาบวกกับความเครียดที่ฉันอยากหลับแล้วร่างกายไม่หลับมันจะส่งผลทำให้คุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยในอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์จึงต้องระมัดระวังเรื่องความเครียด แล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องหัวเข่านะคะ อาจจะมีการปวดข้อปวดเข่าเกิดขึ้นได้ด้วยเกี่ยวกับระบบกระดูกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าโชคลาภสิ่งที่ทุกคนรอคอยอยากจะรู้ว่า เอ้ย แล้ววันที่สองพฤษภานี้ล่ะ ฉันจะมีโชคลาภไหมเพราะว่ามาดามให้ก็เข้าทุกงวดเพียงแต่ว่าวันไหนที่จะโดดเด่นกว่ากันเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นเรามาดูว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภได้ The Death นะคะ ชีวิตอาจจะพลิกฟื้นใครที่กำลังแย่ๆอยู่นะคะ ใครที่กำลังแย่ๆอยู่ก็อาจที่จะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภได้ โชคลาภในที่นี้ถ้าเป็น The Death มาจากเอ่อเขาเรียกว่ามาจากเจ้าที่ หรือเขาจะเรียกว่าอะไรนะ โชคลาภมาจากผีบอกอย่างเช่นฝันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเลย ผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้ไปทำบุญลงศพนะคะ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วเมื่อเราอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเสร็จแล้ว เราทำบุญลงศพเสร็จแล้วเรามากรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำแบบหยาดน้ำลงดินนะ แล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆว่าเราเอ่อกรรมใดที่เราเคยมี เราก็ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร แล้วกรรมใดที่เคยใครสร้างกับเราไว้ ไม่ว่าในชาตินี้หรือชาติที่แล้ว เราก็ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น เพื่อยกถวายให้กับพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน แล้วขอให้ผลบุญเนี้ยที่คุณกระทำในครั้งเนี้ย ส่งผลทำให้ชีวิตของคุณและครอบครัวมีความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา ใครที่ตกงานก็ขอให้ได้งาน ใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้ได้เอ่อขึ้นเงินเดือนตอนตอนนี้คงจะยากนิดนึงนะคะ ใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้งานที่ทำมั่นคง หรือว่าวันที่สองพฤษภานี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ก็ขอให้มีโอกาสได้มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชค แล้วบางทีคุณอาจที่จะมีความรู้สึก หรือว่าเซนส์จะมาบอกคุณ หรือว่าบางทีเลขที่มาดามให้ตรงเนี้ย มันเกิดปิ๊งขึ้นมาในไอเดียของคุณว่าเฮ้ยเลขเนี้ย บางทีเราเอามาจับคู่เลขนี้กับเลขเนี้ย ฉันรู้สึกว่ามันน่าจะมีนะ มันน่าจะใช่ มันจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยจับคู่ได้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะในที่เนี้ยคุณเอาไปจับคู่กันได้ แล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะเข้ามากมากกว่านะคะ มีโอกาสที่จะเข้า เพราะตั้งแต่มาดามทำมาเนี่ย ถ้าในเพจนะ มาดามกล้าพูดได้เลยใน YouTube มาดามเพิ่งทำไม่กี่ครั้งเอง แล้วแต่ใน YouTube มาตั้งทำมาก็เข้าตลอดนะคะ เพิ่งจะทำได้ สามสี่ ครั้งเองมั้งใน YouTube แต่ในเพจเนี่ยมาดามทำมา สองปี สองปีจะสามปี สามปีได้แล้วอะแล้วเข้าทุกงวด มีงวดเดียวจริงๆที่ทำแล้วไม่เคยไม่เข้าเลยสักสักวันเดียว มีงวดเดียวจริงๆนอกนั้นเนี่ยเข้าในมาดามทำในเพจเนี่ยก็คือทำตั้งแต่วันจันทร์แล้วมันมีพุธกลางวันพุธกลางคืนด้วย มันก็จะเป็นทั้งหมดแปดวัน อันนั้นนะเข้าเกือบทุกวันเลยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะใครสนใจก็ตามไปดูในเพจของมาดามได้ แต่ว่าให้ใน YouTube ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เข้านะ เข้าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการที่ได้รับโชคลาภ จากการดู YouTube ของมาดามแล้วอ่ะอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณถูกหวยหรือคุณมีโชคลาภแล้ว คุณก็ใส่บาตรทำบุญ แล้วอุทิศให้กับครูบาอาจารย์ของมาดามณัชนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ท่านได้รู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกที่จะตอบแทนในสิ่งที่เราได้รับโชคลาภจากท่าน ครั้งต่อๆไปคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากท่านต่อไปนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ